มีปัญหาเรื่องของจมูก มันทำให้เวลายิ้มเนี่ยมันดูบานออกดูน่าเกลียดมากค่ะ พอผ่านไปสัก 6 เดือน 7 เดือน มันเริ่มเข้าที่จากที่เพื่อนๆสังเกตและทักมาทุกคนบอกว่าสวย ถ้าไม่ทำสิคะจะเสียใจ เพราะทำออกมาแล้วไม่มีคำว่าเสียใจเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อตุ๊กค่ะ ที่ศัลยกรรมก็ที่โรงพยาบาลเอเซียก็คือมาเป็นที่แรกแล้วก็รู้จักจาก Facebook อะค่ะ มีปัญหาเรื่องของจมูก คือปลายจมูกมันบาน มันทำให้เวลายิ้มเนี่ยมันดูบานออกดูน่าเกลียดมากค่ะ ใช่ค่ะ ก็ศึกษาพอสมควรเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาจนถึงอายุขนาดนี้ไม่เคยทำศัลยกรรมเพราะค่อนข้างกลัวค่ะ ศัลยกรรมครั้งแรกก็คือจมูกเลยค่ะ เราก็ตัดสินใจอยู่นานมาก แล้วก็ศึกษาอยู่นานมาก คืออยากสวยอยากมีให้จมูกที่ดูดีที่สวยอะค่ะ แล้วก็เลยเลือกหลาย ๆ ที่มาค่ะ แล้วก็มีอยู่2ที่ที่เราตัดสินใจจะเลือกก็มาเลือกที่โรงพยาบาลเอเซียค่ะ วันนี้ก็น่าจะสักประมาณ10 เดือนแล้ว ก็ยังมีกังวลนะว่ามันจะสวยไหมมันจะต้องแก้ไขไหม หรือเราจะต้องเปลี่ยนมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอผ่านไปสัก 6 เดือน 7 เดือน มันเริ่มเข้าที่จากที่เพื่อนๆสังเกตและทักมาทุกคนบอกว่าสวย จมูกเล็กสวยสวยเข้ามานะบอกไม่ต้องไปแก้แล้วเธอไม่ต้องไปแล้วเธอเอาตรงเนี้ยตอนแรกเราอยากจะไปแก้เอ๊ะมันไม่ได้โด่งเหมือนที่เราคิดหรืออะไรยังไง แต่พอมันเข้าที่แล้วมันปรากฏว่าทุกคนบอกว่าสวย ต้องสวยในแบบของตัวเอง แล้วก็เลือกสรรในแบบที่ตัวเองต้องการ แล้วเลือกสิ่งดีๆที่เราเลือกเข้ามาในชีวิตอย่างโรงพยาบาลหรือสิ่งที่เราจะต้องทำให้เราสวยให้ดีที่สุดอะค่ะ ถ้าไม่ทำสิคะจะเสียใจ เพราะทำออกมาแล้วไม่มีคำว่าเสียใจเลยค่ะโอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ ครั้งแรกที่เห็นอาจารย์ก็ค่อนข้างกลัว แล้วก็ตอนที่ผ่าตัดอาจารย์ก็มีดุบ้างนิดหน่อยแต่ว่าอบอุ่นค่ะ พอหลังจากที่ทำเสร็จอาจารย์ก็ตามงานตามผลแล้วก็ตรวจเช็คอะไรดีมาก แล้วอยากจะฝากขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวต่อไปคงจะต้องมีอะไรให้อาจารย์ช่วยอีกหลายอย่างค่ะ <laughs> อยากขอบคุณตัวเองที่วันนั้นตัวเองได้ก้าวผ่านความกลัวมา แล้วรู้สึกได้ขอบคุณตัวเองที่ได้เลือกโรงพยาบาลเอเซีย แล้วก็เป็นโรงพยาบาลแรกที่เราอยู่ในใจเราเลยอะค่ะ แล้วพอก้าวเข้ามาเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วแล้วรู้สึกอิ่มเอมากรักที่นี่จริงๆนะมันได้สิ่งที่เราต้องการสำหรับคนที่จะทำศัลยกรรมนะคะ ไม่ว่าจะศัลยกรรมอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณเลือกโรงพยาบาลดีๆ ดูอะไรหลายๆอย่าง อย่าเห็นแต่ของถูกนะคะ ของถูกไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปบางทีแพงก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะคะ อยากให้เลือกเป็นโรงพยาบาลที่ระดับต้นๆนะคะ คือเขาทำออกมาแล้วได้สวยได้ดังใจ แล้วเราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรอีกค่ะ เป็นตัวเองให้สุดและหยุดที่เอเซียค่ะ สวยปลอดภัยมั่นใจที่เอเซียค่ะ